ในวัยเด็ก เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 1612 ไอแซคได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเช้ามืด แต่ทว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือนบิดาของเขาได้เสียชีวิตลงจึงทำให้เขากำพร้าพ่อตั้งแต่เกิด
โอ๊ยเงียบสักทีนะรำคาญน้องอยู่นั่นแหละ
แม่ของไอแซคก็ตัดสินใจไปมีครอบครัวใหม่ และปล่อยให้ไอแซคอยู่กับยายเพียงลำพังที่บ้าน
เขาที่มีผัวใหม่แล้วนะทุกคนอยู่กับผัวเก่าอ่ะน่ารำคาญจู้จี้จุกจิกอยู่นั่นแหละพูดอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ยเบื่อเบื่อเบื่อมาอยู่บ้านแม่กับพี่จะจมด่าลูกชอแต่ชออยู่ปากเป็นปากเป็นมึงอย่ามาว่ากูดีเลยตัวมึงเลยมาอยู่บ้านฟังเสียงกูจมน่ะกูอะไรมึงมานั่งเป็นสะพานลอยหูกูระวังแล้วแล้วกลับมาบ้านนี่บ่เคยซอยเบียกซอยงานจักเทื่อปัญญาหาเงินกูไปเรียนน่ะป้ากูก็เฮ็ดเฮียนเป็นใส่ไปปริญญาน่ะกูคือบ่เห็นจักใบกลับมาบ้านยามไหนกูเห็นแต่หอบผู้ชายมาเป็นฝูงเป็นบ้ากูไปเป็นคณะครับปากเอ้ยแม่บ่เข้าใจอ่ะแม่บ่เข้าใจอ่ะ
ในวัยเด็กไอแซคได้เริ่มเรียนการเขียนการอ่านที่โรงเรียนประถมละแวกบ้าน จนอายุ 12 ปีก็ย้ายไปเรียนมัธยม โดยอาศัยอยู่กับเภสัชกร ไอแซคใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสังเกตและบันทึกความรู้ที่เขามี ก่อนที่ไอแซคจะเรียนจบแม่ของเขาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยและขอให้เขาออกจากเรียนเพื่อมาช่วยดูแลกิจการฟาร์มของครอบครัว
เอ้ยไอ้แฟนออกจากเรียนไปทำงานกับแม่เถอะมาลูกมา เร็ว มาทำงาน เร็ว
เฮ้อแต่ละมื้อแต่ละเดย์เฮ็ดแต่แนวมาให้กินหนึ่งวันพาเซินชิลูเวชั่นกุลปวดเฮ็ดลุงฮานเด้
ลุงของไอแซคและครูใหญ่ได้ช่วยกันพูดหว่านล้อมให้แม่ของไอแซคถึงความฉลาดของลูกตัวเองและให้เรียนต่อ
ตกลงคุณจะให้ลูกคุณเรียนต่อไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อนะคะ
ให้เรียนต่อเถอะครับ เอาเถอะลูกคุณมีความสามารถมาก
โอ๊ย crazy
เออ
จนไอแซคได้กลับมาเรียนต่อในฐานะนักเรียนทุน และสนใจในวิชาคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ พร้อมๆกับตำราต่างๆ จวบจนราวกลางปี ค.ศ. 1665 ไอแซคได้สำเร็จการศึกษา
ทิ้งไว้ได้สัก ช่อ ที่จะ ทำช่อดอกไม้ เมือง ในวันจบการศึกษา
แกเก่งเหมือนกันนะแกก็เก่งเหมือนกันนะแม่ยินดีด้วยนะ
หลังจากนั้นไอแซคก็ได้ทำงานเป็นนักวิจัยของวิทยาลัยที่ลอนดอน แต่ไม่นานก็ถูกกาฬโรคคุกคาม ทำให้ไอแซคต้องกลับบ้านเกิด ว่ากันว่า 2 ปีที่ไอแซคอยู่ที่นั่นเขาได้ใช้เวลาว่างที่มีทบทวนความรู้ทั้งหมด จนทำให้เขาเป็นตำนานเกี่ยวกับการเห็นแอปเปิลตกลงสู่พื้น
ค่ะสำหรับพวกเรามาจากชั้นม .4 ก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยถ้าหากว่าการแสดงมีการผิดพลาดแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ